สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng เจอกันอีกแล้วนะครับ วันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็นะเป็นปกติผมก็จะทำการเช็ครถเช็คลาไปตามภาษาแล้วครับ ก็ทำให้นึกถึงได้อีกหนึ่งปัญหาที่สมาชิกเจอกันแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า จะเปิดรถนะ นี่เห็นอะไรไหม นี่ครับ ไฟดีกับพริบนะครับผมนะ เนี่ยไฟเกียร์ดีกับพริบนะครับ แบบนี้ ก็มีสมาชิกถามกันมาเยอะเลยว่าไฟดีกับพริบแบบเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ซ่อมยังไงนะ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทรถนะครับ โอเค ไฟดีกระพริบแบบนี้นะครับ มันหมายถึงมีความผิดปกติในระบบขับเคลื่อนนะครับ หรือระบบเกียร์ของเรานะครับนะ ซึ่งมันก็ต้องใช้เครื่องมือในการเช็คโค้ดนะครับ แต่โค้ดของไฟดีกระพริบนะครับ โค้ดของเกียร์น่ะ มันไม่สามารถใช้พวก smart gauge พวกนี้นะครับ ในการเช็คได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้ดูนะครับ โอ บี ดี Diagnose นะครับผม เช็คสแกน ดี ที ซี โค้ดนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นว่า no ดี ที ซี นะครับนะ พวก โอ บี ดี Smart Gauge มันเช็คได้เฉพาะโค้ดของ Engine นะครับ โค้ดเกียร์เนี่ยมันเช็คไม่ได้นะ นะครับ เดี๋ยวลองใช้เครื่องมือนะครับ อ่านสแกนโค้ดแบบนี้กันบ้างนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะ read โค้ดนะครับผม เนี่ยนะ เข้าไปนะครับ เนี่ย เนี่ย no code นะครับผมนะ มันไม่สามารถอ่านได้นะครับผม นะ เนี่ยครับผม ดังนั้นนะครับ เจ้า D code นะครับจำเป็นต้องใช้เครื่องมือของศูนย์นะครับ ในการเช็คโค้ดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ยังคงกระพริบอยู่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมต่อรถเข้ากับเครื่องมือนะครับ คอมพิวเตอร์นะ เนี่ย เป็นตัวโมดูลนะครับ เป็นเครื่องมือที่ศูนย์ Honda ใช้นะครับ ซึ่งตัวโมดูลและโปรแกรมนะครับ ผมเคยทำคลิปวิธีการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้ผมต่อไว้แล้วนะครับ ปกติเวลาเราเช็คโค้ดนะครับ เราจะเข้าไปที่เมนู พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับผมนะ แล้วก็เราก็จะเข้าไปเช็คโค้ดนะครับ ดู ดี ที ซี นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะแจ้งว่าไม่พบ ดี ที ซี นะครับ คือไม่พบโค้ดนะ ซึ่งที่จริงแล้วนะครับ มันต้องเข้าอีกเมนูหนึ่งนะครับ เข้าที่เนี่ยครับผม เอ ที นะครับ นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ดู ดี ที ซี นะครับ นะ มาดูโค้ดกันนะครับ ว่าจะขึ้นโค้ดอะไร นั่นไง มาแล้วนะครับผม นี่ นะ P ศูนย์เก้าหกสอง นะครับ โซลินอยด์ A ควบคุมแรงดัน เอ ที เปิดวงจรหรือลัดวงจรนะครับนะ เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกความผิดปกติที่เป็นไปได้นะครับปลั๊กโซลินอยด์วาล์วควบคุมแรงดันคลัตช์ A ไม่ได้ต่ออยู่ สายควบคุมลัดวงจร สายควบคุมเปิดวงจร โซลินอยด์วาล์วผิดปกตินะครับนะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าสาเหตุที่อาจเป็นไปได้นะ ให้เราไปไล่เช็คตามนี้นะครับ นี่ได้โค้ดมาแล้วนะครับนะ พอเราได้โค้ดได้วิธีการแก้ปัญหานะครับ เราก็รู้แล้วว่ารถเรามีปัญหาจุดไหนนะครับ เราจะได้ไปเช็คให้ถูกจุดนะครับผม ป้าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ มาดูต่อกันนะครับ แล้วไอ้ตัวโซลินอยด์ที่ว่าล่ะ มันอยู่ตรงไหนนะครับนะ มันก็อยู่แถวแถวเกียร์นี่แหละครับผมนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ โอเคอ่ะ นะครับ ทั้งใน FD หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ นะ แล้วเครื่องบล็อกตระกูล K ตระกูล R นะครับ พวกโซลินอยด์เนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละครับผม ของ สองจุดศูนย์ นี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่คือตัวโซลินอยด์นะครับผม เนี่ยจะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ นะ ถ้า หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะเป็น สองสาม แท่งอยู่ต่อๆเรียงกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นอะไรไหม นะครับ ผมไม่ได้เสียบปลั๊กไว้นะครับผมนะ <laughs> คือผมตั้งใจมาถอดปลั๊กออกให้โค้ดมันโชว์นะครับ เพื่อเป็นการสาธิตให้ดูนะครับนะ จริงๆมันไม่ได้เสียนะครับนะ เนี่ยตัวโซลินอยด์ที่มีปัญหาของผมก็คือตัวนี้แหละนะครับนะ ดังนั้นถ้าผมเสียบปลั๊กกลับเข้าไปนะครับนะ มันก็จะเป็นปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเสียบปลั๊กกลับไปนะครับผมนะ ปลั๊กตัวนี้นี่มันหักนะครับเนี่ย นี่ โอเคนะ มันจะไม่มีเสียงล็อกดังกริ๊กนะครับผม ตัวล็อกมันหัก โอเค เสียบให้แน่นนะครับ ไปดูกัน อ่ะ บิดกุญแจนะครับ เห็นไหม หายกระพริบแล้ว นะครับนะ ไฟเกียร์ดีหายกระพริบแล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ให้เรามาลบโค้ดซะนะครับผม ลบโค้ดที่มัน ขึ้นนะครับผม ก็ลบมันออกไปนะครับ ตึ้มนะครับ ลบแล้วนะ เนี่ย ทีนี้มาตรวจสอบใหม่ก็จะไม่พบ ดี ที ซี โค้ดแล้วนะครับ เป็นไง เรียบร้อยนะครับผมนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธี การแก้ไขปัญหาของไฟเกียร์ดีกระพริบนะครับผมนะ คือต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมในการเช็คนะครับนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหา ไฟเกียร์ D กระพริบนะครับ ไฟเกียร์ D กระพริบนะครับ มันมีโค้ดหลายโค้ดมากเลยนะครับนะ ซึ่งเราไม่สามารถเดาได้นะครับว่าเกียร์ D ที่มันกระพริบเนี่ยมันเกิดจากโค้ดไหนนะครับ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องต่อกับคอมนะครับ เพื่อเช็คเราจะได้แก้ไขปัญหาให้ถูกจุดนะครับนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีเครื่องมือนะครับ แล้วอยากตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับนะ เนี่ยให้ถอดชุดพวกนี้ออกมาดูนะครับ เช็คพวกสายไฟเนี่ยแหละครับผมนะปลั๊กไฟต่อแน่นหรือเปล่านะครับ มีรอยขาดจุดไหนบ้างหรือเปล่านะครับ เคยเจอเหมือนกันนะครับ เจอหนูกัดสายไฟขาดนะครับ ไฟเกียร์ D กระพริบนะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ในเครื่องบล็อก R นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็น O-ring cam นะครับนะ อาร์ สิบแปด อาร์ ยี่สิบ เนี่ย เมื่อ O-ring cam มันแข็งนะครับ น้ำมันมันจะซึมออกมานะครับ มันจะไหลลงมาเลยนะครับ พอไหลลงมาเนี่ยแถวนี้จะเจิงนองไปด้วยน้ำมันเครื่องเลยนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนนะเล็ดลอดไหลไปนะครับ ไปโดนที่ตัวปลั๊ก solenoid อะไรพวกเนี้ยนะครับนะ ดังนั้นให้เราถอดปลั๊ก solenoid พวกเนี้ยนะครับ ออกมาทำความสะอาดหน้า contact มันนะครับนะ ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ประกอบกับนะ ก็หายเป็นปกติก็มีนะครับ เคยมีสมาชิกเจอแล้วมาแชร์ข้อมูลไว้นะครับนะ นอกจากตัว solenoid ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวก speed sensor นะครับ หลายจุดเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับโค้ดไฟ D กระพริบนะครับ ถ้าเช็คสายเช็คปลั๊กแล้วนะครับ ไม่เจอสิ่งผิดปกติ อันนี้ก็เกินมือเราแล้วนะครับ ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ในการเช็คโค้ดนะ จะได้แก้ไขปัญหาที่ถูกจุดเนาะ แต่ส่วนมากนะครับที่เจอเสียกันนะครับ ก็ตัว solenoid ตรงนี้นี่แหละนะครับ solenoid ข้างในมันมี O-ring นะครับ ผมใช้ไปนานๆ O-ring มันแข็งนะครับ มันก็จะทำให้กักเก็บแรงดันน้ำมันไม่ได้นะครับ ก็ซ่อมได้นะครับ เจ้าตัว solenoid เนี่ยนะครับ ถอดมาเปลี่ยน O-ring อะไรพวกนี้นะครับ หรือเปลี่ยน solenoid ยกชุดไปเลยก็ได้ เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับนี่ครับนานๆถอดมาเห็นไหมมีเศษฝุ่นเศษทรายเต็มเลยนะครับ ก็ทำความสะอาดซะหน่อยนะครับ นี่ <laughs> เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย iMac นะ ดูดโลด เออ เออ เย้โอเค พกไว้ไม่ผิดหวังนะตัวนี้ <laughs> โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผมนะ นี่ตรงนี้ผมมีคราบน้ำมันนะครับรั่วออกมาจากฝาเติมเนี่ย เดี๋ยวคิดว่าจะต้องหาฝามาเปลี่ยนนะครับ หรือไม่แน่ใจมีโอลิงเปลี่ยนหรือเปล่าข้างใน เดี๋ยวดูอีกทีนะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการเช็คโค้ดเกียร์ D ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้สมาชิกได้แก้ไขปัญหาให้ถูกจุดนะครับนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เช็คโค้ดให้ถูกจุดก่อนค่อยเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นนะครับ เปลี่ยนไปแล้วไม่จบนะครับ มีให้เห็นกันมาเยอะแล้วนะครับนะ ต้องเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายก็จะบานปลายขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะสำหรับสมาชิกท่านไหนนะครับ ที่อยู่แถวนี้นะครับ แล้วมีปัญหาไฟเกียร์ D กระพริบนะครับผมช่วยเช็คให้ได้นะครับผมซึ่งผมก็ช่วยสมาชิกนะครับโดยการใช้เครื่องมือตัวนี้ในการรีเซ็ตลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็เรียนรู้รอบเดินเบานะครับนะก็มีสมาชิกเข้ามากันเรื่อยๆนะครับหลายสิบคันแล้วนะครับนะทำให้ฟรีนะครับผมถ้าเก็บตังค์นี่รวยแล้วนะ <laughs> ก็ถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้มีแจกของแน่นอนนะครับติดตามกันไว้เลยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับติ๊กปลวกแดงบางวันซ่อมบางวันไม่ซ่อม yes.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.